สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเงื่อนไขเกษตรกรรับเงินสูงสุด สองหมื่น เปิดเงื่อนไขเงินช่วยเหลือเกษตรกรรับสูงสุด สองหมื่น บาท กรณีเงินช่วยเหลือเกษตรกร สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้า ความคืบหน้าจากโครงการประกันรายได้เกษตรกร ประกันรายได้ข้าวสำหรับชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ตามมติ นบข โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง วงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่ ล้านบาท ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านคน โดยประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงื่อนไขจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร โดยจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท เงื่อนไขจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง โดยกำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้คือ ราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าว ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ส่วนวิธีการเช็คเงินตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนา เข้าเว็บไซต์ chongkho dot inbaac dot com จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกดค้นหาสำหรับผู้ที่ได้รับเงินระบบจะขึ้นข้อมูลว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงชื่อโครงการเลขที่บัญชี วันที่โอน สาขาธกส และสถานะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ